สวัสดีครับทุกคน ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ จะไปสวนผึ้งครับผม เส้นที่ผมจะไปเนี่ยก็สวนผึ้งห้าสิบสองกิโลฮะจากแยกตรงหอนาฬิกาของราชบุรีฮะ ตรงนี้ฮะตรงแขวงการทางเนี่ย อ่า เราจะเลาะซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอำเภอสวนผึ้งเขาจะมีป้ายบอก ไปประมาณห้าสิบสองกิโลเส้นทางนี้เขาสร้างใหม่เสร็จเรียบร้อยฮะเป็น เลนวิ่งสวนกันได้เพิ่งเสร็จประมาณสักปี ต้นปีนี่แหละฮะ ไม่กี่เดือนนี่แหละ เส้นสวยงามครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปทางนี้นะฮะ แยกหอนาฬิกา โอเคครับจะรีวิวให้ดูนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ขนอะไรกันบ้างเนี่ยเอาเดี๋ยวรอติดไฟแดงตัวนี้ครับ ไปครับเลี้ยวตรง แยกห้วยไผ่นี่แหละฮะตรงนี้เขาเรียกแยกห้วยไผ่ ไปก็ ประมาณห้าสิบกิโลครับสวนผึ้ง ตรงนี้ก็จะผ่าน สนามกีฬา สนามฟุตบอลของประจำจังหวัด อของ อะคาเดมี่ของราชบุรีเนี่ยฮะ เนี่ยเส้นทางก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวออก นอกเมืองไปอีกนิดหนึ่งก็จะโล่งแล้วเส้นนี้มันจะไปผ่านศาลแขวงราชบุรีด้วยฮะ ศาลแขวงจะย้ายออกมาอยู่ข้างนอก แขวงการทางก็อยู่ตรงนี้ เนี่ย ไปเรื่อยๆครับ เส้นนี้มันก็ไปน้ำตกเก้าชั้นได้ฮะแก่งส้มแมวแล้วเขากระโจมเนี่ยที่เขาไปเที่ยวกันเยอะๆที่สวนผึ้ง ถนนก็โอเคครับสะดวกสบาย มีไฟแดงบ้างสองสามไฟแดงฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็ผ่าน สนามฟุตบอล อะคาเดมี่ของ ราชบุรีครับผม ราชบุรีสเตเดียมฮะตัวนี้ สวนผึ้งมันก็ไปได้สองสามเส้นทางครับแต่ผมขอแนะนำเส้นนี้เพราะว่าเขาทำใหม่แล้วก็ค่อนข้าง อ่าเส้นทางค่อนข้างดีครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นข้ามคลองชลประทาน เขาก็จะทำเป็นวงแหวนนะ ของเราก็ตรงไปเรื่อยๆฮะ พอเริ่มพ้น จากตัวเมือง ราชบุรีออกมาก็ถนนก็จะโล่งแล้วครับ เนี่ย ถนนหนทางก็จะโล่งแล้ว มุ่งหน้าไปทางนู่นแหละฮะทิศตะวันตกนู่นแหละ สวนผึ้งเขาก็อยู่ติดชายแดน พม่าครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวครับ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งครับ ไฟแดงของเราที่ผ่านมาตรงนี้ก็ประมาณ สามสี่ไฟแดง ก็ถ้าเลยจุด ตรงนี้ไปก็จะเริ่มเห็นภูเขาแล้วครับ ถนนก็จะประมาณนี้ มีอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งฮะอยู่ใกล้ๆเป็น อ่า สำนัก กรมประมง ซึ่งพวกผมก็ไปซื้อปลาที่นี่แหละกรมประมงที่นี่เอามาเลี้ยง ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆถนนสวยงามครับ ก็จุดนี้ก็มันจะเป็นเนินอย่างเงี้ยเป็นหุบเขาล้อมรอบครับ ซึ่งออกมาจากเมืองราชบุรีนิดเดียวฮะ ตอนนี้ก็ศาลแขวง ราชบุรีแล้วก็สำนักงานของศาลเนี่ยที่พักอะไรมาสร้างอยู่ตรงนี้ฮะ ลงเนินให้เห็นแต่ไกลวิวสวยครับตรงนี้ เนี่ยด้านหน้านี่ครับ ศาลแขวงราชบุรีครับ ตรงนี้ก็เป็นแยก ออกไปปากท่อได้ครับไปสวนผึ้งก็สามสิบเก้ากิโลแยกซ้ายก็ไปออกปากท่อ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันถนนมันเล็กวิ่งสวนกัน แต่ทุกวันนี่ขยายเป็น สี่เลนหกเลนฮะ สะดวกสบายครับ ฮะตรงนี้ฮะศาลแขวง ราชบุรี เปิดทำการแล้วครับศาลแขวงก็ด้านหลังก็เป็นที่พัก ส่วนตรงนี้ก็เป็นอบต.น้ำพุครับตรงข้ามศาลแขวงเลย สวนผึ้งไปอีกสามสิบแปดกิโลครับ ถนนเส้นนี้มันก็ได้มา ความสวยความสะดวกสบายแต่ก็ ต้นไม้พวกไม้สักไม้อะไรต้นใหญ่ๆข้างทางนี่มันก็หายไปนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ก่อนก็มีต้นไม้ตลอดแนวนี่แหละ แต่พอเขาขยายถนน มันหายไปไหนหมดไม่รู้ครับต้นไม้ ก็คงเอาไปเป็น เขาจัดสรรกันยังไงก็ไม่รู้นะอาจจะมีการประมูลจากทางหลวงอะไรไปเพราะต้นไม้ก็ ใช้การได้ทั้งนั้นใหญ่พอสมควร เนี่ย มาถึงจุดนี้ก็เป็นชุมชนที่จะแยกออกไป อ่าอีกอีกอำเภอหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ สมัยก่อนก็เป็นสามแยกเล็กๆปัจจุบันก็ตรงนี้ก็เป็นสามแยกวัดใจเหมือนเดิมนั่นแหละ ไป ออกไปจอมพลฮะด้านขวามือเนี่ยก็เข้าไปราชบุรีได้เหมือนเดิม ส่วนตรงไปนู่นของเราต้องเลี้ยวขวาครับตรงนี้ พอมาถึงโค้งตรงนี้เราต้องไปที่ ตำบลป่าหวายฮะชัดป่าหวายแล้วตรงไปก็เป็นห้วยห้วยไม้เต็ง เป็นอ่างเก็บน้ำฮะ เราเลี้ยวขวาครับตรงนี้ ค่อนข้างโค้งหนักเหมือนกันตรงนี้ฮะ โอเคครับไปต่อครับ จุดนี้ก่อนถึง ตำบลป่าหวาย ชัดป่าหวายชื่อเต็มเขาเนาะ แถวแถวนี้เขาจะแบ่งที่ขายแล้วครับเป็นล็อกๆทำ รั้วคอกม้าซ้ายมือผมเนี่ย เวิ้งขวามือเนี่ยก็เป็นพันเป็นหมื่นไร่ฮะเปิดป่าออกไป วิวตรงนี้จะเป็นเนินสวยฮะมองเห็น ภูเขา หน้านี้จะสวยฮะแต่หน้าแล้งนี่โอ้แถว สวนผึ้งราชบุรีนี่ผมว่ามันค่อนข้างแรงครับ ถ้าจะชุ่มชื้นหน่อยก็นู่นติดภูเขาไปเลย ด้านในติดภูเขาก็ยังพอมีน้ำใช้อยู่ นี่ฮะ วิวประมาณนี้ก็ถนนดีครับที่นี่ พอถนนเสร็จมันก็อะไรอะไรก็สะดวกสบายครับ ดูครับ ฝั่งซ้ายนี่เขาก็ปลูกปาล์ม แป๊บเดียวก็เกือบถึงแล้วครับตอนนี้เข้าป่าหวายสิบห้ากิโลแล้วก็ สวนผึ้งก็ประมาณสามสิบ พอถนนเขาสร้างเสร็จก็ มีคนมาอยู่กันนะมาทำไร่ทำ อ่า ที่ผมเห็นนะมีองุ่นไร่องุ่นก็มี เนี่ยแล้วก็มาสร้างบ้านแบบ สวยๆดูวิวอะไรเนี่ยฮะ เห็นหลายหลังครับเริ่มมาอยู่กันแล้วครับ ฝนเริ่มลงแล้วครับเนี่ย จุดแยกหักศอกตรงนี้ก็เป็น อ่าเลี้ยวขวาไปก็จอมบึงฮะ ตรงนี้ซ้ายก็ไปสวนผึ้งนั่นแหละ พอทำทางแยกทางร่วมตรงนี้ทำเป็นที่กลับรถที่เลี้ยวเลย ก็ดีขึ้นฮะไม่อันตรายเท่าสมัยก่อน สมัยก่อนไฟก็ไม่มีแล้วก็ตรงนี้คือจุดอันตราย นะ แล้วก็รอบๆนี่ก็เป็นต้น ไม้สักฮะซ้ายขวาตลอดแนวเลยตอนนี้ก็หายไปครับไม่มีสักต้น ตรงนี้ก็เป็นฟาร์ม แพะฟาร์มแกะฮะเป็นพันธมิตรเรานี่แหละ แล้วก็เขาก็ทำธุรกิจพวก อ่าค่ายลูกเสือด้วย เนี่ยฮะ ตรงนี้วิวจะสวยครับที่ของเขานี่จะติดภูเขาภูเขาจะเป็นภูเขาลูกเล็กๆฮะ เนี่ยฮะ ก่อนถึงป่าหวายเนี่ยครับตรงเนี้ย ที่สวยมากครับไม่ไกลจาก อ่าจังหวัดราชบุรีเท่าไหร่ ออกมาประมาณสักสามสิบกิโล สภาพถนนอย่างนี้ ที่ดินอย่างนี้โอดราคาตอนนี้นี่แต่ต้องไม่ได้ครับต้องเศรษฐีเท่านั้นแหละครับที่จะซื้อแถวนี้ได้ ฝนตกเล็กน้อยครับ ข้ามเนินนี้ปุ๊บก็เป็น อ่าตำบลชัดป่าหวายแล้วครับ เขาเรียกสั้นๆว่าป่าหวายป่าหวายนะครับ ป่าหวายก็จะใหญ่กว่า อ่า สวนผึ้งนะจริงๆก็เป็นตำบลหนึ่งของสวนผึ้งแต่ โรงพยาบาลสวนผึ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่ที่นี่การไฟฟ้าอะไรอยู่ที่นี่ฮะ ส่วนสวนผึ้งนั้นก็มีเฉพาะสถานีตำรวจกับที่ว่าการอำเภอฮะ เพราะมันใกล้ชายแดน ตรงนี้มันจะขยับเข้ามาประมาณสิบกิโล ห่างจากป่าหวายห่างจาก สวนผึ้งประมาณสิบกิโลครับ ถนนหนทางครับมี ลู่วิ่งจักรยานถ้าเราไปถึง ป่าหวาย จะเห็นความแตกต่างครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ อ่าถึงป่าหวายแล้วครับ ป่าหวายนี่ก็เป็นจุดตัดเชื่อมต่อเกาะคา จอมบึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เขาก็ ทำเป็น คล้ายๆเป็น วงเวียนฮะ คือจริงๆตรงไปสมัยก่อนนี่ตรงผ่าตลาดไปตรงนู้นเลย วิ่งไปสวนผึ้งเลย แต่ตอนหลังก็ทำเป็นวงเวียนอย่างนี้ฮะ ก็ตัดเป็นถนนใหญ่ ไอ้ตรงตลาดมันขยายไม่ได้ เนี่ย เราก็จะวงเวียนอย่างเงี้ยเนี่ยแยกชัดป่าหวายครับตรงนี้ ถ้าตรงไปตรงนู้นฮะ ไปโผล่ นี่ฮะผมจะตรงไปฮะ ลัดตลาดไปปุ๊บมันก็จะเป็นถนนเส้นใหญ่อีกเส้นหนึ่ง หรือใครจะวน ออกไปเมื่อกี้ขวามือก็ได้แต่ไม่ลัดเหมือนผมก็ได้ถ้าจะไปสวนผึ้ง เนี่ยมันจะผ่านตลาดครับ ออกปุ๊บก็เจอถนนครับข้างหน้า ในส่วนของตำบล ป่าหวายนี่ก็ เจริญนะฮะเจริญมากกว่า อำเภอสวนผึ้งครับอำเภอสวนผึ้งเล็กๆไม่มีอะไรครับ ที่นี่มีตลาดมีของขายอะไรเยอะแยะ เวลาจะซื้ออะไรทีก็มาที่นี่ฮะมีทั้งมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มี โลตัสมีอะไร ขายของเนี่ยฮะ นี่ฮะ แต่สวนผึ้งเขาก็มีนะมี อ่า เซเว่นมีโลตัสเล็กอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ ซี เจ มอ อ่า ตรงอำเภอสวนผึ้งนะครับแล้วก็มีตลาด ตลาดก็จะมีเปิดเฉพาะบางวัน อังคารพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะ มันก็มาโผล่เส้นนี้ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลเป็นตลาดนะ แล้วก็เป็น อบต.จากนี้ไปก็อีกสิบกิโลครับ ถึงอำเภอสวนผึ้งครับ ถึงฟาร์มที่ผมจะไปนี่แหละ ฟาร์มชุมพลครับ ไปครับ จากป่าหวายเขาก็จะมีทางปั่นจักรยานให้นะครับ ด้านซ้ายมือเราเนี่ยสังเกต นี่ฮะที่กั้นเป็นรั้วนั่นแหละ ยาวตลอดสิบกิโลแล้วก็ทางปั่นจักรยานนี่ก็นู่นเลยฮะไปถึงน้ำตก เจ็ดหลัดเจ็ดชั้นเลยนู่นนะฮะ เข้าไปติดชายแดนนู่นแหละ ทางปั่นจักรยาน เนี่ยฮะทำไว้ ถ้าใครชอบปั่นจักรยานฮะ น่าจะชวนกันมาเป็นกวนแล้วก็ปั่น วิวดีฮะสวยที่นี่ ที่สวนผึ้งนี่ก็ที่พักก็มีทั้งโรงแรมรีสอร์ท ระดับตั้งแต่ หนึ่งสองสามดาวยันห้าดาวด้วยแหละครับ มีเยอะมากครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็ search ดูเรื่องหาดูครับ เที่ยวได้ทั้งปีครับที่สวนผึ้ง มีกิจกรรมให้ทำ เข้าไปลึกๆด้านในนู่นน่ะก็เลยอำเภอเข้าไป ที่เที่ยวเยอะแยะครับ ชอบแบบไหนก็ ลอง search ลองดูฮะ เป็นวันเสาร์นี่ก็เป็น ตลาดโอ๊ะป่อยก็มีใส่บาตรตลาดกะเหรี่ยงฮะ ก็บรรยากาศดีครับ ผมยังไม่ได้ไปถ่ายทำ ถ้ามีเวลาว่างๆจะไปถ่ายทำให้เพื่อนๆดู นี่ฮะ ถนนหนทางสวยครับที่ถนนสวนผึ้งเนี่ย เสียดายวันนี้ฝนตก แดดไม่จ้าเท่าไหร่ ถ้าแดดแจ่มๆนี่สวยมองเห็นภูเขา เขตแนวชายแดนไทยพม่าด้วยนะครับ นี่ฮะ ดูครับ เมฆเต็มแล้วครับข้างบนนู้น นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็น โค้งอันตรายนิดนึง จุดทางแยกทางร่วมตรงนี้ก่อนถึง อ่าอำเภอสวนผึ้งเนี่ยฮะแยกซ้ายนี่ก็ ที่เที่ยวเยอะครับรีสอร์ท นี่ฮะ โค้ง อีกสองโค้งก็ถึงแล้วครับ พอมาถึงตรงนี้ลงเนิน เห็นปตท เห็นปั๊มพีทีแล้วก็ ข้ามแม่น้ำ พาชีนี่ฮะตรงนี้ ก็ถึงแล้วครับ อำเภอ สวนผึ้งครับผม นี่ครับผม ข้างล่างนี่ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำพาชีครับ นี่ฮะ ยาวไปครับ ข้ามตรงนี้ก็เข้าเขตอำเภอสวนผึ้งแล้วครับ นี่ก่อนก็สะพานเล็กๆนี่ ถึงแล้วครับเพื่อนๆ อำเภอสวนผึ้ง ราชบุรีครับผม นี่อำเภอเล็กๆครับ ดูครับ สังเกตถ้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บไปรษณีย์ก็จะมีนี่ฮะ ใหญ่ๆไปรษณีย์แต่ก่อนนี่อยู่ติดถนนเลยฮะตอนนี้เขาขยับ นี่ ไปข้างหน้าก็จะเป็นสถานีตำรวจแล้วก็ที่ว่าการอำเภอ ครับผม มีแยกไฟแดง หนึ่งแยกครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆ สวนผึ้งราชบุรี โอเคครับ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย